โอ้โอ นี่เหรอคุณพ่อคะที่บอกว่าอาหารดีราคาถูกเยอะมากเลยนะคะ
ครับ ฮะ
นี่คุณพอมันจะถูกได้ไงครับเป็ดพะโล้เอยโอ้ไก่เยี่ยวม้านี่นี่ปีผัดผงกะหรี่
ฮะ ไม่ใช่โป๊โป๊
โอ้ผัดผงกะหรี่
โป๊
มันจะมาขายถูกกันได้ยังไงขายเท่าไหร่กันแน่เอาพูดมาดีกว่า
ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นะครับจานละเพียงแค่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ
ถูกไม่ได้
แต่ ยากที่จะเชื่อใช่ไหมครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็บอกเฮ้ยอยู่ได้ยังไงผมว่าต้องถามเจ้าของร้านดีกว่านะครับขอต้อนรับคุณจิรพัฒน์สุเนศเจ้าของร้าน
อืม
ครัวคุณหญิงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ขา
เชิญครับ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขายจานละสิบห้าจริงๆอย่างที่คุณพอพูดหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
สมมติไปนั่งกินปั๊บสั่งเป็ดสิบห้า
สิบห้า
สั่งน้องหมึกสิบห้า
ทุกอย่างคือทุกอย่างนี่สิบห้าหมด
สั่งน้องปี น้องสิบ ไม่ขาดทุนเหรอคะ
ไม่ขาดทุนค่ะ
ทำไมถึงไม่ขาดทุนมันมันแพงนะคะเนี่ยหมูเหมอไก่เกยมันแพงหมดอะ
เออมันอยู่ได้เหรอครับ
เราอาศัยขายเยอะอาศัยขายมากค่ะ
โอ้โห
ที่ร้านมีกับข้าวเมนูทั้งหมดกับข้าวมีกี่อย่างคะพี่คาดว่า
ทั้งหมด สี่สิบอย่างค่ะ
โอ้โห
อันนี้มาเซิร์ฟเซิร์ฟเล่นนิดหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังมีผัดผัดผักบุ้งผัดผักแมวผัดขะแหนงผัดคะน้า
มี เออ อันนี้มีอะไรบ้างคะอันนี้ของหนูล่ะปีผัดผงกะหรี่
อันนี้ก็ ปีผงกะหรี่
ปีผัดผมก็รู้
แล้วก็ต้ม
นี่ปลาน้องปลาสลิด
สลิดถุงเชียงไชโป๊ผัดไข่หมูหวาน
หมูหวาน
ไก่ทอดกระเทียม
นี่ก็หมูกรอบ
หมูหมูหวานหมูหวานหมูเส้น
หมูกรอบ
หมูเส้นนะ
อ่า
ค่ะและนี่หมูกรอบ
คะอันนี้อันนี้ชอบเด็กๆชอบมากเลย
ค่ะอันนี้เด็กแถว
เออเนี่ย
หมูวงพระจันทร์
หมูวงพระจันทร์อ๋อ
อ๋อนี่เรียกวงพระจันทร์นะคะ อันนี้ผัดมีไส้เส้ยนะ
แล้วก็ เกี๊ยมฉ่ายผัดกระเพาะหมู
เข้ม อ๋อค่ะ
แล้วก็
ยำไข่ดาวนี้ชอบมาก
ยำไข่ดาวค่ะ
น้อง
อันนี้
ปลาหมึกยัดไส้
น้อง อือ
เราเรียกตอร์ปิโดกันใช่ไหมครับพี่เมื่อก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่ตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด
แล้ว
ตอร์ปิโด
มัน
นี่ก็ปลากระดูกอ่อน
โอ้โหและนี่ฮะ
ตุ๋น หอยลายค่ะ
อืมไม่ชอบหอยอันนี้เลยหอยลาย
แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าผัดกะเพรากรอบ
นี่เยอะมา
เป็ด
เป็ดพะโล้วันนี้ลืมไส้เอามา
โอ
เออ
ความจริง้ที่ร้านจะมีไส้ด้วย
ไส้อีกโอ้โหก็เนี่ย
มีไส้ด้วย
โอ้นี่อันนี้ผักอะไรแล้วนะ
สิบห้าบาท
ผัดแมวค่ะ
ครับ พี่ตุ๊กอยากสั่งอะไรไหมฮะ
พี่จะเอาปีผงกะหรี่ของผู้
ครับผมของผู้ของพี่ อ่ะ
อ่ะพี่พอเอาอะไรพี่พอชอบอะไร
ครับผมของผม
พี่พออยากเอาอะไรคืออยากรู้มาตรฐานจานหนึ่งใช่ไหม
เอา ใช่ผมอยากรู้ว่าจานหนึ่งสิบห้าบาทเนี่ยมันได้เท่าไหร่เงี้ย
ปูใช่ไหมคะ
เออปูแล้วก็เอาเป็ดดีกับเป็ดเป็ดก็ไม่ใช่ถูกนะพี่พอ
อ่าโอเค
อ่ะรสรสชิมชิมชิมนี่สิ่งที่คุณพอชอบ
ชิมก่อนนะครับ
ยำนี้เมื่อกี้พี่แอบชิมแล้ว
อืม ดีไหมครับ
แซ่บดี
อืมเห็นว่าที่ร้านมีอีกเป็นเกือบสามสิบเมนูเลยใช่ไหมครับ
สี่สิบอย่าง
สี่สิบอย่าง
สี่สิบอย่าง ตามไปที่ร้านดีกว่าครับไปดูว่ามีอะไรกันบ้างครับ
เห็นเมนูกับข้าวต่างๆที่ทางร้านครัวคุณหญิงยกไปให้สองพิธีกรชิมในรายการแล้วขอบอกว่ายังไม่หมดนะคะเพราะว่าทางร้านครัวคุณหญิงเขายังมีกับข้าวไว้บริการลูกค้ามากถึงวันละสี่สิบเมนูด้วยกันเรียกว่าเลือกทานกันไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะแต่ที่เป็นเมนูเด็ดขายดีประจำร้านก็ต้องเป็นจานนี้ละค่ะ เมนูเป็ดพะโล้ไส้พะโล้ที่คุณจิรพัฒน์จะเลือกใช้แต่เนื้อหน้าอกเกรด เอ นำมาผัดปรุงรสกับเครื่องพะโล้แล้วจึงนำไปต้มด้วยไฟอ่อนๆกับเครื่องพะโล้อีกหนึ่งชั่วโมงจนได้เนื้อหน้าอกเป็ดที่นุ่มกำลังดีแบบนี้จากนั้นจึงนำไปหั่นเป็นชิ้นๆใส่ถาดพร้อมตักเสิร์ฟบริการให้ลูกค้าได้เลย ส่วนนี้ก็คือปลาหมึกยัดไส้ที่ใครมาก็ต้องสั่งไส้ที่ยัดลงไปในตัวปลาหมึกนั้นก็ทำมาจากหมูสับที่ปรุงรสด้วยกระเทียมพริกไทยใส่วุ้นเส้นเพิ่มความหนึบหนับและเขาก็ยังเพิ่มสีสันและความอร่อยให้แก่เมนูนี้ด้วยผักลวกกรอบๆอีกด้วยล่ะค่ะ ต่อด้วยเมนูซี่โครงหมูอบซึ่งเลือกใช้แต่ส่วนปลายซี่โครงหรือส่วนซี่โครงอ่อนนำซี่โครงมาปรุงรสและเครื่องเทศต่างๆเพื่อให้กลิ่นเครื่องเทศเข้าเนื้อและกระดูกซี่โครงนิ่มลงแบบเคี้ยวกรุบกรับกำลังดีค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูหอยลายผัดพริกเผาที่ทางร้านจะต้องนำหอยลายสดๆไปล้างทำความสะอาดและนำไปลวกเพื่อให้เปลือกหอยอ้าแล้วนำหอยมาล้างดินอีกครั้งก่อนจะนำไปผัดกับน้ำพริกเผาปรุงรสและตบท้ายด้วยใบโหระพาเพิ่มกลิ่นหอมชวนลิ้มลองค่ะ ถ้าพูดถึงข้าวแล้วนะคะที่ร้านนี้เขาก็มีเมนูข้าวให้เลือกหลากหลายเลยล่ะค่ะเริ่มที่ข้าวสวยที่เลือกใช้ข้าวเสาให้หรือข้าวพันธุ์เหลืองอ่อนเพราะว่าเม็ดข้าวจะนิ่มกำลังดีค่ะ ส่วนข้าวต้มที่ร้านเนี้ยเขาก็จะใช้ข้าวหอมมะลิใหม่ค่ะซึ่งพอต้มแล้วนะคะจะได้น้ำข้าวต้มที่ค่อนข้างเหนียวเม็ดข้าวนุ่มปากทานแล้วคล่องคอสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะที่นี่เขายังมีข้าวต้มเพื่อคนรักสุขภาพอีกด้วยโดยจะเป็นข้าวต้มธัญพืชที่เลือกใช้ข้าวกล้องมันปูนำไปต้มรวมกับลูกเดือยข้าวบาเล่และก็เผือกค่ะ ปิดท้ายด้วยข้าวต้มใบเตยหอมกรุ่นชวนหิวที่ใส่น้ำใบเตยคั้นกันสดๆลงไปต้มกับข้าวเรียกว่ามีเมนูข้าวให้เลือกทานกันได้ตามใจชอบเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเมนูกับข้าวทั้งหมดกว่า สี่สิบ เมนูนี้นะคะล้วนแต่เป็นฝีมือการปรุงของคุณจิรพัฒน์ทั้งหมดค่ะ
จะทำของแห้งก่อนไชโป๊ ผัดไข่มะระผัดไข่แล้วก็เพิ่งทอดกุนเชียงปลาสลิดปลาซิว แล้วก็ไข่เค็มไข่ดาวเพราะเราทำแบบจะให้ของออกไปสดๆสมัยก่อนขายก๋วยเตี๋ยวที่ท่าพระจันทร์เสร็จแล้วก็เห็นนักศึกษามาเยอะ เราก็เลยเออถ้าเรามีของถูกให้นักศึกษามาทานเงี้ยนักศึกษาก็จะมานานกันเยอะ เราก็จะขายดี คือเห็นนักศึกษากินแล้วเราคิดว่าชามหนึ่งสามสิบบาทนักศึกษาคนหนึ่งตกสี่สิบบาทเราก็ว่าโอ้แพงไปนักศึกษารายได้ก็น้อยก็คิดว่าเออถ้าเราทำข้าวต้มสมัยก่อนนี่ขายจานละสิบบาทสิบบาทสองคนมาสั่งสามอย่างสามสิบข้าวอีกสิบบาทสองถ้วยเขาก็อิ่มแล้วสองคนสี่สิบบาท
นอกจากเมนูกับข้าวที่มีให้เลือกทานกันอย่างจุใจแล้วนะคะ ก็ยังมีเมนูอาหารตามสั่งรสเด็ดฝีมือคุณจิรพัฒน์ในราคาประหยัดไว้คอยบริการอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะเมนูเด็ดที่ทุกโต๊ะต้องสั่งก็คือต้มยำทะเล ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้นะคะ คุณจิรพัฒน์จะเลือกใช้วัตถุดิบที่คุ้มค่าเกินราคาอย่างกุ้งซีแฮสดๆ รสชาติหวานกรอบ น้ำมะนาวก็ต้องเอาที่แบบคั้นสดๆค่ะ ส่วนพริกขี้หนูก็ต้องเป็นพริกขี้หนูสวนเท่านั้น แค่นี้ยังไม่พอนะคะ ยังต้องเพิ่มความเข้มข้นด้วยมันกุ้งอีกด้วยค่ะ หรือจะเป็นทอดมันปลากรายที่ใช้เนื้อปลากรายสดๆมาโขลกกับเครื่องแกง ปรุงรสให้จัดจ้านไม่เหมือนใครด้วยพริกขี้หนูสวน และตำด้วยมือจนได้เนื้อปลาทอดมันปลากรายที่เหนียวหนึบหนับ และรสชาติเด็ดไม่เหมือนใครอย่างนี้ละค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่อร่อยจัดจ้านไม่แพ้ใครก็คือ ผัดฉ่าทะเลกระทะร้อน เพราะนอกจากเครื่องทะเลสดๆที่ใส่กันแบบจัดเต็มแล้วนะคะ ยังจัดแน่นด้วยเครื่องผัดฉ่าร้อนแรงอย่าง กระชาย พริกไทยอ่อน กระเทียมสด และก็พริกขี้หนูสวนแบบไม่ยั้ง ก่อนเสิร์ฟลงบนกระทะร้อนจัด เพื่อส่งต่อความอร่อยร้อนแรงให้ลูกค้ากันถึงโต๊ะกันแบบเต็มๆไปเลยค่ะ
คือเมนูร้านเนี่ยผมว่าเขามีเมนูให้เลือกหลากหลายนะครับก็คือมีอาหารที่เขาทำไว้ให้พร้อมที่จะทานได้นะแล้วก็หรือจะสั่งเพิ่มก็ได้อันนี้อาหารเขาค่อนข้างจะอร่อยนะฮะเมนูที่ประจำที่มาที่ที่ที่ทางบ้านมาทำก็จะเป็นต้มยำทะเลนะครับแล้วก็จะมีปลาทับทิม นะครับปลาทับทิมทอดกรอบอันนี้เขาจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะอร่อยมากนะครับแล้วก็ร้านค้าเขาทำอาหารอร่อยแล้วก็ก็คือเรื่องของความสะอาดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือราคา
รสชาติเขาอร่อยอะค่ะ ถูกปากเหมือนถูกปากคนไทย เครื่องเทศเขาเยอะนะคะ แล้วก็ส่วนผสมเขาคือเหมือนกลมกล่อมกลมกลืนกัน คุณภาพอาหารเขาก็โอเค อยู่ในระดับที่เราพอจ่ายได้นะคะ แล้วก็ คือสะอาดด้วย
ชอบแกงป่ารสเด็ดแกงป่าเก้งครับเพราะร้านเนี้ยแกทำรสชาติเด็ดมาก รสเข้มข้นมีพวกซุปเปอร์ขาไก่นั่นก็จะรสแซ่บน้ำใส นั่นโล่งคอมากไอ้นี่จะอร่อยมาก เออข้าวต้มใบเตยมันจะมีกลิ่นใบเตยหอมครับ ข้าวกล้องก็ดีคุ้มมากครับ แกให้เยอะมากและราคาก็ถูก
เห็นอย่างนี้แล้วต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความอร่อยคุ้มค่าในราคาสบายกระเป๋า ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยคุ้มค่าแค่ไหน ก็เชิญไปพิสูจน์กันได้ที่ร้านครัวคุณหญิงเลยค่ะ
เป็นไง
ต้องบอกว่าเป็น เมนูที่อร่อยมากๆแต่ราคาก็สบายกระเป๋ามากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ถ้ามาช้า เที่ยงคืนยังพอขายกันได้
ยัง ยังขายได้
โอ้โ
เออ
แต่อาหารไม่หมดก็จะมีอาหารตาม
ห
หมดเป็นตามสั่งไป
สั่ง ค่ะ
ทำไมอาหารแต่ละเมนูถูกมากเลยราคาถูกมากๆเลยนะฮะแต่ร้านชื่อครัวร้านถึงชื่อครัวคุณหญิงแล้วฮะ
พอลูกสาวชื่อหญิงค่ะ
อ๋อก็เลยตั้งชื่อแค่ว่าครัวคุณหญิง
เพราะละค่ะร้านนี้
อืม
อ๋อ
ร้านของยกให้เข้า
อ๋อแหมแหมอ่ะ
อ๋อโอเค ถ้างั้นวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณจิรพัฒน์มาก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พบกับความ วี ไอ พี แบบนี้ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์นะคะ ทาง Modern Night ที วี สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้